สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้สิมาอันทายให้เบิ่งเนาะจ๊ะพี่น้อง วิธีแพ็คของ วิธีแพ็คของไปฝรั่งเศสเนาะจ๊ะเนาะ เพราะบ้านเขาทำยังไงเราถึงเอาไปได้ เพราะว่าทั้งหมดมันหกสิบกิโลนะจ๊ะหกสิบกิโล แล้วก็เราเอาอะไรไปมั่ง เดี๋ยวเราไปรีวิวที่ฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้มาเบิ่งวิธีเพิ่นแพ็คเนาะจ้ะเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ละเล่พี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นวิธีพักแพ็คของเนาะจ๊ะเนาะ นี่พี่น้อง ทั้งหมดเราสองคนคือคนละสามสิบกิโล คนละสามสิบกิโล ก็เอาไปได้หกสิบนะจ๊ะสองคนพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องนี่วิธีแพ็คนะจ๊ะเนาะ นี่เราจะแพ็คเหมือนเราไปรถทัวร์เลย <laughs> เราจะแพ็คเหมือนเราไปรถทัวร์เลยเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่บ่ใส่เสื้อเอาความบาดนี้เอา บ่เป็นหยังเราจ้ะพี่น้องเห็นตีนก็บ่เป็นหยังดอก เอาจับซอยเพิ่นแน่ โอเค อืม
Pousse, pousse, là, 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 oui, pousse. En bas, en bas, en bas, non, non.
Ici.
Tu vas me le... Voilà.
อ่าโอเค
Là, pousse. Voilà.
นี่ นี่แพ็คคือไปรถทัวร์นี่แหละพี่น้อง นี่แพ็คแบบนี้เลย เบิ่งคือหรูหราได้ที่แท้นั้น กล้องคักๆพี่น้องเอ้ย <laughs> คือทุกอย่างเพิ่นจะผ่านการชั่งเรียบร้อยเนาะ เพิ่นจะชั่งเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วค่อยมาแพ็คเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ค่อยชั่งอีกรอบนึงเนาะจ้ะ อันนี้พ่อบ้านเฮือนนี่เพิ่นเฮ็ดแนวนี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือเอามาแชร์ว่าเราแพ็คกันยังไง นี่พี่น้อง แต่อันนี้ก็เป็น ขี้เหล็กเนาะจ้ะเนาะ มื้อก่อนข่อยก็แพ็คขี้เหล็กแต่ว่าข่อยบ่ได้เอาให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่ อันนี้เป็นขี้เหล็กแห้งเนาะจ้ะ ขี้เหล็กแห้งเราได้ไปประมาณสี่โลสองขีดเนาะจ้ะเนาะ ก็ฮัดจุกพี่น้อง ถุงแรกให้เอาล้มออก ฮัดจุกเนาะจ้ะเนาะ นี่ แล้วก็มีข่าเนาะจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะใส่กล่อง นี่พ่อบ้านเพิ่นก็ใส่กล่องแบบนี้แหละพี่น้องนี่ อันนี้คือเพิ่นเสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่ให้เบิ่งจ้ะ อันนี้ยังไม่ได้แพ็ค เพราะว่าทุกอย่างจะลงกล่องสำเร็จแบบนี้แล้วจ้ะเนาะ นี่อันนี้คือกล่องที่สำเร็จแล้วพี่น้อง คือเพิ่นติดสกอตเทปเรียบร้อยแล้วนี่ มันก็สิพอดีจ้ะ จะพอดีเลย ถ้ามันสิยอมันสิพับก็คือตรงปากมันกับพอดีแล้วจ้ะเนาะ มันจะพับมันจะย่นตรงนี้ไม่เป็นไร มันก็พอดีเลย พอดีกับกระเป๋า แล้วก็เวลามันกระแทกมันก็จะไม่แตกเนาะจ้ะเนาะ พอรอบนี้ค่อยเอาปลาแดกไปตั้งเช้าสองขวดเหมือนเด้อพี่น้อง นี่ เป็นกล่อง กล่องอัน เป็นกล่องทั่วไปนะจ๊ะเนาะ เป็นกล่องเหล้ากล่องเบียร์ละจ้ะเอามาแพ็คให้เรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ ส่วนกระเป๋าสองใบเราจะถือขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องกระเป๋าก็สิได้อันข้าวผู้ละห้าโลนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเขาให้ขึ้นไม่เกินเจ็ดโลเนาะ เราก็จะมีข้าวอยู่คนละห้าโลแค่นั้นพี่น้อง อ่ะ อย่างข้าวเราไปยังไง โอ้ ที่จริงข้าวนะไม่เอาไปก็ได้พี่น้องอยู่พุ่นกับมีจ้ะ นี่ สีดำเป็นไรเบอรี่นะจ๊ะเนาะ ไรเบอรี่ แล้วก็สีขาวเป็นมะลินะจ๊ะ พอกระเทศถุงหนึ่งก่อนพี่น้อง เราแพ็คถุงแรกก่อน แล้วก็อันนี้เป็นถุงที่สองนะจ๊ะเนาะ กะสิหัดอันถุงแรกเอาล้มออก ถุงที่สองมาเฮากะหัดแบบปกติธรรมดาจ้ะพี่น้อง เอาไปเบิดพี่น้อง แต่ว่าสิได้ซ้ำใดนี่นี่นี่ เวลาเพิ่นสั่งเพิ่นก็สิเขียนไว้เนาะจ้ะเนาะ ถุงนี้จักโลจักโล เพราะว่าแม่นว่าแบบว่าเฮาเตรียมสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะสินะ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่ ก็เหลืออีกกระเป๋านั่นกระเป๋านั่นก็ใส่กล่องนึงแนวนี้นะ เราก็จะใช้หนึ่งกล่องนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีตาชั่งแล้วเราก็ชั่งของเรานี่ นี่พ่อใหญ่เฮ็ดนี่พี่น้อง เบิ้งเบิ้งอีพอเฮ็ดนี่เบิ้ง เพิ่นจะติดคาดแล้วก็ข้างๆ เพิ่นก็ติดแบบนี้นะจ๊ะเนาะทั้งสองฝั่งเลย นี่ นี่เพิ่นเฮ็ดเนี่ยพ่นพ่นนี่ ก้นแล้วติดเบิดพี่น้องแล้วติดเบิด เพราะว่าย่านก้นมันแตกมันหยังเนาะ เชื่อมัน เชื่อว่ามันยุบมันอะไรมันก็ไม่ไม่เป็นไร มันก็ทำให้แบบว่า มันก็ไม่แตกถึงของเราเนาะ ตามมุมนี่เพิ่นสิเก็บเหลี่ยมพี่น้อง หกสิบโลเพิ่นจะให้เรียบร้อยสู่อย่างจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดหาเพิ่นเก็บเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ ว่าสิใส่จักกล่องปู๊ยแพ็กกล่องพอปานนั้นไปรถทัวร์เพิ่นเนี่ย <laughs> ลาอพยพเนาะจ้ะเนาะ คากแห้งพี่น้องปุ้ย